ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับพลอยใสฟาร์มนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มีงัวมาฝากพี่น้องนี่หลายโตอยู่ครับผมผู้ใดอยากจะได้ งัวแม่ลูกนะครับเนาะหรือว่างัวสาว เอฟงัวเอฟนะครับเนาะพร้อมกับมื้อนี้มีพ่อพันธุ์สียังสวยนะครับเด้อมาฝากพี่น้องหุ่นโตหุ่นนะครับผู้ใดหาแบบใดอยู่เดี๋ยวบุญชูสิพามาเบิ่งกันนะครับพิกัดอยู่ที่บ้านเปือยตำบลหนองโก อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเด้อครับพี่น้อง แม่ลูกก็น่าจะมีให้ชมอยู่สองคู่นะครับเนาะ เดี๋ยวจะพามาดูมาชมกันนะครับ นี่ตัวผู้นี่บักงามเลยพี่น้องครับ นี่สีย่างดี ก่อนอื่นไปพูดคุยทักทายครับเจ้าของคอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จอยมีงบมาฝากอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
อาจอยฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
0637342326 ค่ะ เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้แหละค่ะ แล้วก็ไอ้เฟซบุ๊กก็จะเป็นพลอยใสฟาร์มค่ะ ภาษาไทยค่ะ
ครับผม นี่นะครับเด้ออยู่ไกลอยู่ไกลอยากจะได้งัวไปเลี้ยงก็โทรได้เด้อครับพี่น้อง เบอร์แรกจอยเจ้าตัวไหนครับ
เอาเป็นแม่ลูกค่ะ
เอาแม่ลูกตัวนี้แม่ลูกโครงสร้างใหญ่ๆลูก
ค่ะแม่ F1 ลูก F2
แม่ F1 ลูก F2 ลูกนี่ตัวย่างหนาย่างอ้วนนะครับพี่น้องอันนี้ลูกพ่อไหนจักเดือนแหละครับน้องจอย
เป็นลูกล็อกกี้ค่ะ จะเข้า4 เดือนค่ะ
ลูกล็อกกี้จะเข้า4 เดือนแล้วนะครับเนาะ อันนี้จะเข้าท่านในเต็ม4 เดือนนี่พี่น้องไอ้แม่นี่สูงใหญ่150กว่านะจอยเนาะ
ค่ะ
อันนี้งัวลูกที่ไหนครับนี่
เป็นงัวลูกแรกค่ะ
เป็นงัวลูกแรกนะครับพี่น้องครับอันนี้แม่สูง โอ้150ไปหลายแล้วล่ะพี่น้องครับ153 155น่าจะได้นะครับงัวลูกแรกแม่ทับไปครับนี่
บ่ค่ะท้องว่างค่ะ
แม่ท้องว่างอยู่ด้วยครับพี่น้องคู่นี้จอยเปิดที่เท่าไหร่ครับ
49,000 บาทค่ะ
อันนี้49,000เด้อพี่น้องครับ
ค่ะ ตัวนี้ลดจาก52,000ค่ะ
จาก52,000 49,000นี่แหละครับได้ลูกตัวหนาๆนี่แหละครับเป็นลูกของไอ้ ยังก่อน
ล็อกกี้ค่ะ
ล็อกกี้เด้อครับพี่น้องครับเราจะย่างให้เบื้องอ้อมๆนะครับเนาะลูกของล็อกกี้เกิดจากแม่เท่าโบดนี่แหละครับผมนี่ รูปร่างหน้าตาแม่นี่โบดจัดเต็ม ตำหนิบ่มีอย่างมันบ่ครับ
บ่ค่ะ รับประกันตำหนิทุกตัวค่ะ
รับประกันตำหนิให้สุโต
ตัวใดมีตำหนิก็สิแจ้งลูกค้าล่วงหน้าเลยค่ะ
อันนี้49,000นี่พี่น้อง ต่อได้อีกนะครับเด้อได้งัว F1 F2 พร้อมนะครับเนาะ นี่ผู้ใดหาแบบนี้อยู่นะครับเนาะ ตัวงามๆ ตำหนิบ่มีหยังนะครับพี่น้องเบิ่งมุมนี้ นี่นะครับ หูสั่นเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ เขาก็เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ นี่เบิ่งแนวหลังนะครับ มาเบิ่งตัวจริงนะครับผู้ใดมักหุ่นอ้วนๆถึกๆนะครับเนาะตัวนี้ 49,000ถือว่าคุ้มเลยแหละครับผมได้งัว F2 พร้อม สายพัฒนาเอาไปนะครับเนาะ หางไม่ดอกไม่แซมนะครับ กะตำหนิว่าน่าจะมีอย่างหรอกครับพี่น้อง นี่เล็บแข้งขากับบ่มีปัญหาหรอกครับผม เอามาเลือกเอานะครับ นี่โคนหางบักใหญ่เลยครับพี่น้องเด้อตัวนี้ เบิ่งมุมกว้างๆอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ 49,000ได้คมใหญ่ได้อล่ะพี่น้องครับ49นะครับ มาเบิ่งตัวจริงเอาผู้ใดผ่านมาทางนี้ ถ่ายหนาๆนะครับเนาะ คู่ที่2จอยจะเอาคู่ไหนครับ
ค่ะเป็นแม่แดงลูกแดงค่ะ
แม่แดงลูกแดงอันนี้กับแม่ยาวใหญ่คือกันนะครับเด้อนี่แม่ตัวนี้ย่างยาวนะครับเนาะลูกนี่ก็ ย่างหนาอันนี้ลูกไม่ได้เห็ดเขาด้วยพี่น้องครับนี่นะครับเนาะลูกบ่ได้เห็ดเขานะครับมาเบิ่งว่าลูกพอใดเด้อครับเด้อ นี่นะครับเนาะ
ตัวนี้เป็นลูกช็อกโกแลตค่ะ
ลูกของช็อกโกแลตจักเดือนละครับ
ได้3 เดือนกว่าค่ะ
ลูกช็อกโกแลตนี่อันนี้3 เดือนกว่าได้อพี่น้องเบิ่งมุมนี่นะครับ3 เดือนกว่า อันนี้บ่ทันได้ตีเบอร์เนาะ
ค่ะมาถ้าผู้ใดอยากได้เป็นงัว F กะตีเบอร์ฟรีให้ค่ะ
ตีเบอร์ฟรีให้ค่ะจะได้งัว F ด้วยครับ
ค่ะ
ตัวนี้แม่สูงอยู่เท่าไหร่จ่อย
ก็น่าจะ140
เบียดเบียด150ด้วยพี่น้องตัวนี้ที่ 15บวกๆเนาะตัวนี้
ค่ะ
นี่นะครับเด้อเดี๋ยวตีให้นะครับเนาะ ตัวนี้หูสั่นนะครับ หูสั่นเป็นงัวโบดลูกแดงเข้มเลยแหละครับผม เบิ่งมุมนี้ นะครับ ตอนนี้ก็บ่น่าจะมีอย่างนะครับ เดี๋ยว ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นแม่หูสั่นนะครับเนาะ เราจะถามราคาคู่นี้ให้นะครับเนาะ คู่นี้จอยเปิดเท่าไหร่ครับ
ค่ะตอนนี้ก็ลดจาก 49,000 เหลือ 47,000 บาทค่ะ
ตัวนี้ 47,000นะครับพี่น้องครับนี่ตัวลูกเพิ่นนะครับเบื้องข้างนี่ บ่มีปานบ่มีด่างอันนี้ จาก 49,000 เหลืออยู่ 47,000นะครับเด้อพี่น้อง เดินลูกเดินมานี่ ไปเดี๋ยวให้เบิ้งอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะ นี่ให้เบิ้งถ่ายยาง แม่เดินอ้อมเลยครับอันนี้ เดินวนๆอันนี้ 47,000นะครับพี่น้องครับนี่ได้แม่ใหญ่ๆนี่แหละครับผม ตัวนี้สูงกะเปียด150เด้อครับพี่น้องตัวนี้ใหญ่ๆอยู่ ตีเสาเอาไปเฟรม150นะครับเนาะ นี่นะครับเอาเบิ้งเอาคูนี่47นะครับเนาะมาลูกมา นี่นะครับ เดี๋ยวได้พี่น้องอยากไปเล่นน้ำมูนะครับ47เดี๋ยวสิพาเบิ้ง คูนี่นะครับเนาะ ห้าแม่ลูก ดีเด้อชัดเด้อพี่น้อง มาลุกมาเร็ว นี่ ไปหาแม่แล้วไป นี่ อ่ะเบิ่งเอาพี่น้องครับ47เดี๋ยวเด้อ ลองเห็นชัดบ่ อ่ะ อึ๊บ47 อ่ะ มาเบิ่งตัวจริงอีกที่หนึ่งนะครับ อยากให้มันนั่น งัวน้อยมันก็บ่ยืนในท้ายดีๆดิ
กำลังดื้อ <laughs> อย่ามาหาอ้าย
นี่ เอาเบอร์ที่3ครับผม
เอาเป็น ตัวเนี่ยค่ะตัวผู้
อ่ะเอาเป็นตัวผู้นะครับพี่น้องครับ
ค่ะผู้ใดหาคุ้มฝูง
บัดนี้ตัวผู้ผู้ใดหาไอ้พ่อพันธุ์อยู่ตัวนี้สีบักอย่างดีเลย ลูกพ่อใดบุครับนี่
ตัวนี้เป็นลูก CY096 ค่ะ
ลูก CY096น้องจักเดือนเหรอครับ
ได้ประมาณ10 เดือนค่ะ
ประมาณ10 เดือนเด้อพี่น้องครับนี่สีย่างเข้มเลยล่ะตัวนี้สูง130เท่าใดบุน้องใจได้วัดไป
ค่ะ กับประมาณนี้ค่ะประมาณ130บวก
130กว่าๆเด้อครับพี่น้องครับ CY096ประมาณ10 เดือนนะครับเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่ง รูปร่างหน้าตาหนังหนาดีเด้อครับเด้อพี่น้อง สีกับย่างแจ่มนะครับเนาะนี่แข้งขาดำ ก็ถือว่าบัวเต็มที่นะครับ เดี๋ยวมันทุติถามราคาให้ซ้ำน้องเขาอยู่งามๆตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้29ค่ะ
29,000เด้อพี่น้องครับ29,000องศาลึงอ่ะยันสวยๆนั่นแหละครับผมนี่ อ่ะ29,000อ่ะขาเหยียดตรงมาตรงให้เบื้องมุมนี่นะครับ อ่ะ29,000เบื้องมุมนี่นะมันนี่ สูง130บวกๆนะครับเด้อ นี่ อ่ะไข่สองนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะเบื้อง ด้านซ้ายของงัวอีกนิดหนึ่งนะครับ อ่ะนี่หูสั้น อ่ะไปทางพุ่นลูกไปนี่ไป นี่ข้างซ้ายบ่มีปานบ่มีด่างครับนี่สีสวยๆเลยตัวนี้นะครับ
สีงามค่ะ
สีสวยๆเลยนะครับเนาะ นี่เบิ่งมุมนี่ นะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับเด้อ อ่ะ นี่ให้เบิ่งชัดๆอ่ะเบิ่งกว้างๆไกลๆ ให้เบิ่งท้ายยางกันซื้อดอกพี่น้อง อ่ะผู้ใดอยากจะได้29ครับงบไปถึง30,000เอาปล่อยเลยครับบัดนี้ เดิน ลงไป อ่ะมาเบิ่งเอาพี่น้องครับผู้ใดหาแบบนี้อยู่ เดี๋ยวให้เบิ่งเล็บนะครับเล็บก็บ่มีปัญหาดอกพี่น้องครับ นี่เบิ่งสีชัดๆด้านนี้ อ่ะ เบิ่งมุมนี่ดูชัดๆอ่ะหนังข้อหนาๆนี่แหละครับผม ผู้ใดหาอยู่หูสั้นๆดูมุมนี้นะครับ โอ้ตัวนี้เด็ดนะครับเด้อผู้ใดหาพอพันธุ์อยู่นะครับเนาะ หางบ่ดอกบ่แซมหรอกครับ สียังดียังสวยเลย สีหายากนะครับ อ่ะ นี่แหละ ตัวต่อไปครับ
เป็นสาว F1 ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็น งัว F ตัวตันๆนะครับพี่น้องครับบัดนี้ งัว F นะครับเนาะ F1 ตัวนี้ลูกพ่อใดครับใจ
ตัวนี้เป็นลูก KF68 ค่ะ
ลูก KF68 น้องเขาจักเดือนหรอครับ
ประมาณ9 เดือนกว่าค่ะ
ประมาณ9 เดือนกว่าเด้อพี่น้องเด้อสูงก็สิ แต่130บวกลบนะครับเนาะ9 เดือนกว่านี่ย่างตันเลยนะครับเนาะ นี่ตันๆแข็งๆนี่แหละครับผม ขนหางใหญ่ๆตัวนี้เป็นF1 นะครับเด้อหมายเลข4773นะครับ อ่ะ473ตัวอ้วนๆตันๆนะครับเนาะ473นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นแก้เชือกให้กัน นะครับเอาเบิ้งมุมไกลๆกว้างๆ นี่เดี๋ยวอยากได้ตัวใดมาเลือกเอาเด้อพี่น้องครับมีให้เลือกหลายเลยล่ะครับผมผู้ใดมักหนาๆกะให้เบิ้งตัวนี้ นี่473อ่ะนี่ ตัวนี้จอยนี่เปิดที่เท่าไหร่ครับ
39,000 บาทค่ะ
ตัวนี้ 39,000 F1 ตัวหนาเด้อครับเด้อพี่น้อง 39ดู ชัดๆดูหนังข้อเป็นสั้นๆครับ39หูสั้นๆอ่ะนี่เบื้องแผ่นหลังเอาพี่น้องครับหลังเปๆคือกัน อ่ะขาทึกๆนี่แหละ อ่ะ เบื้อง ผู้ใดหาอยู่นะครับแบบนี้ อ่ะว่าจะเดือนกับ10 เดือน
ได้9 เดือนกว่า
9 เดือน9 เดือนกว่าได้พี่น้องครับนี่เครื่องดำเครื่องบดนะครับเด้อ อ่ะเบื้องแนวหลังครับผม อ่ะเบื้องท้ายย่างครับบัดนี้ อาจจะเบื้องอีกข้างหนึ่งพี่น้องครับเดินนี่พี่น้องท้ายย่าง ตำนี้บ่มีหรอกครับมีแต่ความถึก นะครับนี่ หางใหญ่ๆแน่นหนาตันๆ อ่ะ โอเค อ่ะนี่แหละผู้ใดหาแบบนี้อยู่อันนี้ก็คือ จัดว่าเด็ดเลยเด้อพี่น้องครับของ คลิปนี้นะครับเนาะ ไปเลยครับอ่ะ นี่สวยๆเอาดูมุมนี้ให้เห็นชัดๆหลังตรงนอกตั้งเท่าไหนเบื้องเอาครับ อ่ะนี่แหละงัวสาว ตัวต่อไปครับผม
เอาเป็น F1 คือกันค่ะ
ตัวนี้กับ F1 นะครับพี่น้องครับ
474
นี่ F1 ตัวแข็งๆตันๆดี F1 ตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ลูกฮุตตันค่ะ
ลูกของฮุสตันนะครับเด้อพี่น้องครับ ฮุสตัน อายุจักเดือนเหรอครับ
ได้7-8 เดือนค่ะ
อายุ7 ถึง 8 เดือนนะครับเนาะฮุสตันส่วนสูงก็น่าจะประมาณ125นะครับตัวนี้ แขนดีลูกฮุสตัน นะครับ เต็มดีดอก F1 หมายเลข474อ่ะ นี่เด้อ นี่นะครับเดี๋ยวไว้กันไว้ข้างนี่ ไว้จะถามราคาให้นะครับ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่ครับ
29,000 บาทค่ะ
ตัวนี้ 29,000เด้อพี่น้องครับ29นะครับเนาะ แค่นๆนี่นะ 29,000นี่ เบื้องหลังเบื้องแนวหลังเอานะครับเนาะ นี่เล็บใกล้ๆก็ ว่าอาจจะไม่ปัญหาอย่างนะครับ29,000เบิ่งเอามุมนี้นะครับ ตัวใหญ่ๆแข็งๆ หัวสาวกับหลายตัวด้วยครับมีอยู่3ตัวนะครับเนาะ นี่โดยเฉพาะตัวนี้ผู้ใดมาแข็งๆตันๆครับพี่น้องครับ คู่นี้ยกไปได้นะครับเด้อ29,000ตัวนั้นก็39,000ตัวเนาะ
ค่ะ
นี่มาเอา หนาทั้ง2ตัวครับพี่น้องครับหลังเปทั้ง2ตัว เอาหนาเก็บไปเป็นแม่บอกพี่น้องตัวต่อไปครับผม
ค่ะเป็นสาว F1 ค่ะตัวนั้นจะมีใบเพชรแล้วค่ะ
ตัวนี้เป็นงัวเอฟที่ได้ใบเพชรแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มีใบเพชรให้แล้วนะครับเนาะ ตัวนี้เป็น F1 หัวโล้นมีใบเพชรให้แล้ว โอเค ตัวนี้งัวเอฟที่มีใบเพชรแล้ว น้องเขาอายุจักเดือนหรอครับ
ได้11 เดือนค่ะ
11 เดือนเด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้ลำตัวยาวดีส่วนสูงอยู่เท่าไหร่ครับใจ
กับประมาณ130กว่าค่ะ
ประมาณ130กว่าเด้อครับพี่น้องครับนี่เพิ่งเอาคู่นี้ นะครับเนาะ เด็ดๆเลย ไกลๆจักหน่อยให้เห็น3ตัว ใส่130กว่านะครับ ตัวนี้หลังเป็นร่องเป็นร่องเลยเด้อครับพี่น้อง หลังเป็นร่องนะครับเนาะ นี่หน้าตา130กว่า นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวจะถามให้นะครับ
ค่ะไอ้พวกหูเพิ่นก็จะมี แว่งนิดนึงค่ะ
ปลายหูแว่งนิดหนึ่งนะครับพี่น้อง
ทั้งคนมีปะ ประมาณนี้แหละจ้ะนิดเดียว
แค่นั้น
กับว่าเป็นอย่างค่ะจะโดนหรอ
ครับผม ตัวนี้จอยเปิดไอ้ที่เท่าไหร่ครับ
39,000 บาทค่ะ
ตัวนี้ก็39,000นะครับมีพร้อมใบเลยนะครับเด้องัวเอฟพร้อมใบนะครับเนาะ39,000นะครับ นี่เป็นงัวเครื่องบดให้เบิ้งอีกครั้งนึงครับบัดนี้ เบิ้งทาถกขาก้าวขาเอา นี่ตำหนิไม่มีนะครับ โอเค 39,000นี่แหละพี่น้อง ผู้ใดหางัวเอฟอยู่ก็มาเอาครับพี่น้องครับมุมนี้ เบิ้งทายยางอีกรอบนึง เบิ้งมุมไกลๆน้ำพี่น้องครับ นี่ นี่เด้อ นี่แหละครับสำหรับพลอยใสฟาร์มมื้อนี้ก็มีให้เทิงแม่ลูกเทิงงัวสาวงามๆเลยครับพี่น้องผู้ใดหาอยู่กับมาเลือกเอาเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะถ่าย รวมๆให้นะครับเนาะนี่ ตัวหนาๆตันๆทั้งนั้นครับผม นะ คู่แรกนี่ก็หนาใหญ่เด้อครับพี่น้องลูกก็ได้เอ้า นี่มาเลือกเอา49นึงไหม มื้อนี้จอยก็มีให้แค่นี้นะครับเนาะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมแล้วก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ